อ่าก็สวัสดีครับ ก็เข้าสู่รายการ Super Gamer Channel นะครับ วันนี้ก็ผมจะมาเล่นเกม Lost Saga กันนะครับ เออ โอเคนะครับ ผมวันนี้ผมจะมารีวิวตัวละครใหม่ ก็คือ ที่ผมใช้ตัวละครนี้ Anubis นะครับ ซึ่งทำไมผมจะมารีวิวตัวนี้ก็คือเป็นตัวโปรดของผมแล้วนะครับ เพราะว่ามันเก่งมาก แต่บางคนอาจจะบอกว่ามันไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่ แต่ผมคิดว่าสำหรับผมมันเก่งนะครับ ก็อย่างแรกเลย skill ท่าแรกก็คือกด D รัวๆเนี่ย ก็จะทำให้อีกฝ่ายล้มแบบนี้ และ skill ที่สองครับ กด D ค้าง จะทำการไล่เวทและเลือกไปทางไหนก็ได้ แล้วพอกด D ก็พอเอาออก มันก็จะทำแบบนี้ แล้วก็จะสังเกตจะมีรูปตาอยู่ตรงเนี้ย คือมันเป็นการติดคำสาปนะครับ ถ้าอีกฝ่ายติดคำสาปเราสามารถเสกให้กลายเป็นมัมมี่ เป็นมัมมี่ได้โดยการกด D อีกรอบหนึ่ง ก็เนี่ย แล้วกด D อีกรอบ เอ้ยเดี๋ยวๆมันต้องค้างสั้นๆนะครับ ไม่ใช่ D ธรรมดา นี่ นี่ครับ จะกลายเป็นมัมมี่นะครับ ชั่วขณะ แล้วก็มีอีกท่าหนึ่งนะครับ ก็คือกระโดดแล้วก็ฟัน แล้วก็ dash dash attack ก็คือการกดปุ่ม เนี่ยเคลื่อนที่รัวๆรัวๆแล้วก็กดพร้อม พร้อมกด D ครับ นี่ครับ แล้วเสร็จปุ๊บก็จะมีอะไร มีแบบ กระโดดแล้วแล้วก็แบบ attack ครับ attack โดยเอาหอกขว้างลงพื้นก็คือ D ค้าง กด A แล้วก็ D ค้างครับ นี่ ซึ่งถ้าโดนศัตรูแล้วศัตรูก็จะ หงายท้องไปเลยนะครับ และทีนี้มาดู เออ ถ้าไม่ตายนะครับ อย่างแรกนะครับ อันนี้ครับ นี่ครับ Sand Wave ครับ ก็คือตอนถ้าเกิดเรากด เอส ดี ตามที่มันบอกแล้ว เราหันไปทางไหน มันจะส่งคลื่นทรายไปหาศัตรู แล้วพอศัตรูโดนมันจะติด stun แล้วพอติด stun ไปได้ชั่วขณะหนึ่งก็จะเกิดการระเบิดครับ เดี๋ยวผมทดสอบนะ นี่ครับ ติด stun ตูม ลองอีกทีนะครับ อันนี้ลองเป็นหมาหมู่ นี่ครับ สี่คนเลย ตูม คี skill ต่อไปนะครับ ทำให้อีกฝ่ายเป็นมัมมี่ โดยชั่วขณะก็คือแบบว่า เอ เอส ดี เนี่ย อันเนี้ย skill ที่สาม ก็ถ้ากด เอ เอส ดี พร้อมกัน มันจะ ขว้างไอเนี้ย ขว้าง ขว้างผ้าพันแผลไปหา ถ้า ถ้าโดนศัตรูจะกลายเป็นมัมมี่ และถ้าศัตรูที่เป็นมัมมี่ไปตีคนอื่น คนอื่นก็จะเป็นมัมมี่ด้วย ก็คือการแพร่เชื้อนะครับ ก็ลอง หมู่ นี่ โดนที่สามคนนะแต่ตัว แต่ในเมื่อศัตรูมันตีไม่ได้ก็คือมันอยู่เฉยๆอ่ะ อ่ะต่อไปต่อไป ต่อไปเป็น skill นี่ เป่านกหวีดเรียกหมามาสามตัว เมื่อถ้าเมื่อ หมาสามตัวเนี่ยไปตีใครไม่ได้เกิดสถานะ stun แบบขยับไม่ได้นะครับ ก็จะลองดูนะเอกด เอ ดี นะครับ นะ อ่ะเอาใหม่อีกรอบ
ฮัลโหล เคสเหรอ
อ่ะมันจะเกิด stun แบบนี้นะครับ ก็จะเกิดอาการผิดปกติไปชั่วขณะนะครับ ก็ skill ต่อไปครับ จะเรียกตั๊กแตนออกมา เป็นวงรอบนะครับทำให้ ศัตรูที่อยู่ข้างๆนะครับ จะเกิดการติด stun เหมือนกัน ติดสถานะผิดปกตินะครับ ก็คือแบบว่าไหนลองดูดิ ลองดูคนเดียวกัน กด เอ เอส นะครับ พร้อมกัน นี่ครับ โอเค ก็ถือว่าเป็นตัวดีมากเลย ไอผมมาลองดูเล่น combo ที่ผมชอบนะ อยู่ข้างๆนี่ กด Sand Wave เรียบร้อยนะครับ ถ้าที่ผมชอบคือ Sand Wave นะครับ มันสนุกดีตรงที่แบบขว้างขึ้นซ้ายไปหาศัตรูและศัตรูแข็งตัวแข็งที่ stun แล้วพอไปชนะขณะหนึ่งก็จะเกิดการระเบิด หงายท้องเลย ก็จะ อ่าลองเป็นเราเป็นมัมมี่ไลเวท ถ้าเกิดใช้แบบเนี้ยกดดีค้างแล้วก็ปล่อย นี่ สามารถทำให้ทุกคนกลายที่อยู่ในวงรอบที่ติดคำสาป กลายเป็นหมามัมมี่ได้ ก็คือเฉพาะคนที่ติดคำสาปที่มีลูกตาตัวข้างบนเนี่ย เนี่ยครับ ปล่อยไป โอเค ก็ ผมก็มีมาแค่เนี้ย มารีวิวตัวละคร Anubis ก็ถ้าใครสนใจก็ไปซื้อได้นะครับ ราคาประมาณ สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ สี่พัน หรือ สามพัน วะ สามพัน มั้ง ใช้ได้สองชั่วโมง แต่ผมซื้อมาสิบชั่วโมงก็เลยเสียไปหมื่นประมาณหมื่นกว่าๆเกือบสองหมื่น ซึ่งเราเอามาเล่นแล้วก็สนุกดี โดยเฉพาะท่า Sand Wave นี่เลยครับ ระเบิดเป็นแถวเลยนะครับ ผมชอบมาก โอเค ก็ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกด subscribe ที่ channel ผมนะครับ channel ผมจะได้ทำคลิปออกมาใหม่ๆที่ ไม่ซ้ำใคร ก็ต้องซ้ำอยู่แล้วล่ะเออ ก็สำหรับวันนี้รายการ Super Gamer Channel ก็ขอลาไปก่อนสำหรับวันนี้ขอขอบคุณครับ